สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เค พี ไอ Election Talk เลือกตั้ง หกหก อนาคตประเทศไทย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ เค พี ไอ Election Forum เลือกตั้ง หกหก อนาคตประเทศไทย ซึ่งจะเผยแพร่ ผ่านทาง Facebook Live ของสถาบันพระปกเกล้า ทุกวันอังคารและวันพุธเวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่เรื่องเจาะเวลาหาอดีตการเลือกตั้งไทยในช่วงหลังนะคะ และวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ปุรวิชญ์วัฒนสุข สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซึ่งอาจารย์ปุรวิชญ์เนี่ยนะคะเป็นนักวิชาการของสถาบันพระปกเกล้านะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาต่อกันในช่วงหลังนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ได้พูดไปถึงเรื่องของการได้มา ซึ่งพระราชบัญญัติการ เรื่องของพระราชบัญญัติพรรคการเมืองนะคะ ครั้งแรกในประเทศไทยของเรานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็อยากจะขอให้อาจารย์ปุรวิชญ์นี่นะคะ
ครับ
ช่วยรีวิวการเลือกตั้งในช่วงหลังเนี่ยมันมีเรื่องราวยังไงบ้างคะ
จริงๆผมขออนุญาตแบ่งเป็นสองส่วน
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งคือจากที่อาจารย์ปฐมวดีพูดคือหลังจากที่เรามีกฎหมายพรรคการเมืองปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด
ค่ะ
นะครับ อีกส่วนนึงคือส่วนปี สองห้าสี่ศูนย์ ซึ่งเป็นจุดสำหรับผมเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการเมืองไทยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดในช่วงหลัง แต่ช่วงแรกนี้เดี๋ยวขออนุญาตกลับย้อนความไปที่กฎหมายพรรคการเมืองก่อน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ เกิดอะไรขึ้นอ่า อาจารย์ปฐมวดีบอกว่าจอมพลป.พิบูลสงครามตั้งพรรคการเมืองใช่ไหมครับในช่วงนั้นมีการตั้งพรรคเสรีมนังคศิลา และต่อมามีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อย นะครับเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งก็เป็นการเลือกตั้งที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นการเลือกตั้งสกปรกก็ทำให้เกิดการประท้วงกันหนักใช่ไหมและทีนี้มันก็มีความไม่ลงรอยกันในหมู่ผู้มีอำนาจนะครับหนึ่งใน คนมีอำนาจสำคัญก็คือจอมพลสฤษดิ์นะครับก็ ก็ต่อมาก็ทำรัฐประหารในเดือนกันยายนใช่ไหมแล้วแล้วทีนี้พอทำรัฐประหารปั๊บนะครับมีการ จากที่มีการเลือกตั้งใหม่นะครับในปลายปีแล้วแต่ช่วงนั้นมีการตั้งคุณพจน์สารสินเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนนะครับแล้วทีนี้ หลังจากนั้นนะครับจอมพลสฤษดิ์ก็ไป รักษาตัวที่เมืองนอกนะครับนี่เราแบบเร็วๆกันนะฮะเพราะว่าต่อมานะครับ พอมีการเลือกตั้งใหม่นะครับหลังจากที่คุณพจน์เป็นนายกชั่วคราวสามเดือนนะครับ มีการเลือกตั้งใหม่คนที่ขึ้นมาเป็นนายกใหม่ก็คือตอนนั้นยังเป็นยศพลโทถนอมกิติขจรแล้วจอมพลสฤษดิ์ก็ไปไปรักษาตัวที่เมืองนอกแต่อยู่ได้ปีนะครับจอมพลสฤษดิ์ก็กลับมานะครับทำรัฐประหารตัวเองทำรัฐประหารนะครับยึดอำนาจแล้วก็ ต่อมามีการ ปกครองนะครับโดยมีการ ประกาศใช้ธรรมนูญการปกครองนะครับที่ผมจะเล่าเร็วๆคือปี สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยเป็นช่วงเวลาของยุครัฐบาลเผด็จการทหารนะครับจอมพลสฤษดิ์แล้วต่อด้วยจอมพลถนอมนะครับ ทีนี้ช่วง พอมีการประกาศใช้ธรรมนูญการปกครองปี สองพันห้าร้อยสอง เนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยประกาศใช้ในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ใช้เวลาร่างเก้าปี นะครับจอมพลถนอมก็ ประกาศใช้ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับแล้วก็มีการเลือกตั้งใหม่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง จอมพลถนอมก็ตั้งพรรคการเมืองชื่อพรรคสหประชาไทยนะครับ พรรคสหประชาไทยก็ชนะเลือกตั้งจอมพลถนอมก็ได้กลับเป็นนายกอีกรอบหนึ่งนะครับแต่เป็นได้แป๊บเดียวนะครับสองปีนะครับทำรัฐประหารตัวเองนะครับทำรัฐประหารตัวเองนะครับแล้วก็ต่อมาประกาศใช้ธรรมนูญการปกครองปี สองพันสิบห้า นะครับแล้วก็เป็นชนวนหนึ่งในชนวนสำคัญที่ต่อมานำมาสู่เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม อันนี้เล่าเร็วๆก่อนเลยพอถึง สิบสี่ ตุลาคมปั๊บใช่ไหมมีเหตุการณ์ประท้วงนะครับประท้วงจอมพลถนอมนะครับก็จอมพลถนอมต่อมาลาออกนะครับผู้ที่ขึ้นมาขึ้นแทนเป็นนายกก็คืออาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นะครับตอนนั้นเป็นองคมนตรีนะครับอาจารย์สัญญาก็มีภารกิจหลักคือมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับซึ่งต่อมาประกาศใช้ในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละนะครับเรามีการเลือกตั้งครั้งใหม่ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ สองพันสิบแปด เนี่ยนะครับตอนนั้นพรรคประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งนะครับหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชได้เป็นนายกแล้วนะครับแต่ว่า ตอนนั้นรัฐธรรมนูญบอกว่าต้องแถลงนโยบายต่อสภาผู้แทนปรากฏว่าสภาลงมติไม่ไว้วางใจนะครับเลยเป็นที่มาว่าต่อมาน้องชายของหม่อมเสนีก็คือหม่อมคึกฤทธิ์นะครับก็ที่เป็นตำนานบอกว่ามีสิบแปดเสียงก็ได้เป็นนายกอ่ะก็เนี่ยแหละ <laughs> นะครับหม่อมคึกฤทธิ์ก็ไปรวบรวมเสียงมาจนตั้งรัฐบาลได้แต่หม่อมคึกฤทธิ์อยู่ในปีเดียวใช่ไหมครับมีการเลือกตั้งใหม่ในเดือนในในปี สองพันสิบเก้านะครับเดือนเมษาเดือนเมษายนนะครับคราวนี้หม่อมเสนีก็กลับมาเป็นนายกอีกรอบนึงนะครับแต่ก็อยู่ได้แค่ไม่กี่เดือนอย่างที่เราทราบกันก็คือเหตุการณ์ หก ตุลาคมนะครับ หก ตุลาคมนะครับมีรัฐประหารโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่ใช่ไหมครับแล้วมีการตั้งคุณธานินทร์ไกรวิเชียรเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าในปี สองพันยี่สิบ ก็เป็นพลเรือเอกสงัดคนเดิมที่มายึดอำนาจนะครับรัฐบาลนายธานินทร์แล้วก็แต่งตั้งให้พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ นะครับแล้วในช่วงนี้นี่แหละก็มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งประกาศใช้ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็มีการเลือกตั้งในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นรัฐธรรมนูญที่เราเรียกขานกันว่าทำให้เกิดระบอบประชาธิปไตยครึ่งใบ อ่าใช่ไหม อ่าพลเอกเกรียงศักดิ์ก็กลับกลับมาเป็นนายกได้อีกรอบหนึ่ง นะครับแต่ว่าอยู่ได้แค่ปีเดียวนะครับก็ถูกบีบให้ต้องลาออกคนที่ขึ้นมาแทนก็คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับพลเอกเปรมก็อยู่ในตำแหน่งแปดปีแต่ว่าในช่วงยุคพลเอกเปรมเนี่ยนะครับพลเอกเปรมอยู่ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับครบสี่ปีก็เลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับแล้วต่อมามีการเลือกตั้งอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า นะครับแล้วก็ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึงกระทั่งถึงประโยคที่บอกว่าผมพอแล้ว
อืม
จึงทำให้ในขณะนั้นหัวหน้าพรรคชาติไทยที่ชื่อตอนนี้เป็นยศพลตรีพลตรีชาติชายชุนวันซึ่งต่อมาจะเป็นพลเอกนะครับหลังจากเป็นนายกก็นำพรรคชนะเลือกตั้งและพลพลตรีชาติชายก็ตั้งรัฐบาลเป็นรัฐบาลพลเรือน นะครับที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรัฐบาลแรกเลยว่าหลังจากหกตุลาด้วยซ้ำที่มาจากการเลือกตั้งนะครับแต่ว่าพลเอกชาติชายก็อยู่ได้แป๊บเดียวสาม
อืม
สามปีใช่ไหม
ค่ะ
ก็เกิดรัฐประหารโดยคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือว่ารสช นะครับรสชก็ตั้งคุณอนันต์ปันยารชุนเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับรัฐบาลคุณอนันต์นะครับแล้วมีการตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
อืม ค่ะ
ประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แต่ว่าพอประกาศใช้ปั๊บนะครับในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งใหม่ซึ่งเป็น
ค่ะ
ที่มาของ อมตะวลีอีกอีกวลีหนึ่งคือเสียสัตย์เพื่อชาตินะครับโดยพลเอกสุจินดาคาประยูรซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำรสชนะครับซึ่งตอนแรกเขาจะให้หัวหน้าพรรคสามัคคีธรรมที่ชนะการเลือกตั้งคือคุณณรงค์วงศ์วรรณเป็นนายกแต่ปรากฏว่าคุณณรงค์วงศ์วรรณเนี่ยนะครับทางการสหรัฐบอกว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดเลยทำให้ความชอบธรรมในการจะขึ้นเป็นนายกเนี่ยนะครับก็ดู
คือ
drop ลงไปแล้วก็เป็นจังหวะที่ทำให้เกิดวลีเสียสัตย์เพื่อชาติโดยพลเอกสุจินดาซึ่งวลีนี้ก็กลายเป็นชนวนสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ นะครับในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งพอเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปั๊บเนี่ยนะครับก็มีการแต่งตั้งคุณอนันต์กลับมาเป็นนายกอีกครั้งหนึ่งคุณอนันต์ก็มีการ เป็นรัฐบาลชั่วคราวแค่สามเดือนแล้วก็จะให้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับในช่วงยุคหลังพฤษภาธมิฬเนี่ยเรามีรัฐบาลพลเรือนอยู่สามชุดนะครับ ต่อมาในเดือนกันยายนปีสามสิบห้า พรรคประชาธิปัตย์นำโดยคุณชวนหลีกภัยชนะการเลือกตั้งคุณชวนก็เป็นนายกได้สามปีก็ยุบสภานะครับในปีสามสิบแปดปีสามสิบแปดพรรคชาติไทยโดยคุณบรรหารชนะการเลือกตั้งนะครับคุณบรรหารก็เป็นนายกได้ปีเดียวก็ยุบสภาปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าพรรคความหวังใหม่ของพลเอกชวลิตยงใจยุทธชนะการเลือกตั้ง นะครับซึ่งไอ้จังหวะตรงเนี้ย ช่วงตั้งแต่ยุครัฐบาลคุณชวนนะครับคุณบรรหารพลเอกชวลิตเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เกิดกระแสการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปการเมือง
อืม อ๋อ
ซึ่งนำมาสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดกันต่อไป
ค่ะ
นะครับแต่ว่าที่ผมจะชี้เห็นคือการเลือกตั้งที่มันเกิดขึ้นนับตั้งแต่ สองพันห้าร้อย เป็นต้นมาเราจะเห็นได้ว่าพัฒนาการทางการเมืองมันไม่ได้ต่อเนื่องแต่ถ้าเราดูเฉพาะการเลือกตั้งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันเป็นการเลือกตั้งที่เรียกว่ารวมเขตคือเป็นเขตเลือกตั้งขนาดใหญ่ นะครับถ้าในภาษาของทฤษฎีระบบเลือกตั้งเขาจะบอกว่าเป็น multi member district คือในหนึ่งเขตมีสมาชิกสสได้ มากกว่าหนึ่งคนถ้าในบริบทไทยเนี่ยคือหนึ่งเขตมีได้สูงสุดสามคน
อ๋อ
ซึ่งต่อมาพอปี สี่สิบ เนี่ยก็จะเป็นจุดตัดจุดเปลี่ยนที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบการเลือกตั้งครับผม
อ๋อ คือสุดท้ายก็คือเหมือนกับว่าพัฒนาการทางการเมืองก็ไปทางนั้นแต่ว่าการเลือกตั้งก็คือมีลักษณะอย่างนี้แล้วทีนี้เมื่อ
ใช่ ครับ
รูปแบบของการเลือกตั้งมันเป็นแบบนี้แล้วหลัง สี่สิบ เนี่ยค่ะมันเป็นยังไงคะ
อ่า เพราะว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยนะครับมันเป็นกระแสเรื่องของการปฏิรูปการเมืองซึ่งเกิดมาตั้งแต่หลังหลังพฤษภาธมิฬแล้วนะเราเราต้องการเห็นการเมืองรูปแบบใหม่อ่ามันก็เป็นกระแสเรียกร้องทางสังคมเยอะมากรัฐธรรมนูญปี
ใช่
สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยก็มีการออกแบบโครงสร้างสถาบันการเมืองเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมีการเปลี่ยนแปลง รวมไปถึงเรื่องระบบระบบการเลือกตั้งด้วยนะครับในอดีตก่อนหน้ารัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ย การเลือกตั้งอย่างที่ผมบอกไปมันเป็นระบบเขตอย่างเดียวนะครับระบบเขตอย่างเดียวมีสมาชิกมีสสได้สูงสุดสามคนในเขตเลือกตั้งนะครับทีเนี้ย พูดอีกแง่หนึ่งก่อนหน้าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในการเลือกตั้งมันมันแทบจะไม่ได้ ไม่ได้ผูกเกี่ยวกับในเรื่องของนโยบายเรื่องอะไรมากมันจะเป็นความความเขาเรียกว่าความนิยม
ค่ะ
ของของของตัวบุคคล
อือฮึ
เสียมากกว่ารัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยต้องการทำให้พรรคการเมืองเข้มแข็งนะครับแล้วก็เลยต้องการให้มีคนคนที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้มีหัวคะแนนเยอะๆเออสามารถเข้าสู่การเมืองได้เขาเลยออกแบบการเลือกตั้งให้มีสสสองประเภท
ค่ะ
คือสสเขตกับสสบัญชีรายชื่อนะครับซึ่งสสเขตเนี่ยเขตก็เปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ในที่นี้คือหมายความว่าเมื่อก่อนเป็นเขตใหญ่
อืม
นะครับถ้าภาษาสื่อมวลชนเขาจะเรียกว่าเป็นเป็นเป็นพวงใหญ่ แต่ถ้าเป็นภาษาวิชาการก็คือ multi member district
อ่า
นะครับพอปี สี่สิบ เขาเปลี่ยนให้เป็น single member district หมายความว่าในหนึ่งเขตเลือกตั้งมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้หนึ่งคน
ค่ะ
เท่านั้นหมายความว่าเขตเลือกตั้งมันก็จะเล็กลง
อ่า
อ่าถามว่าทำไมถึงเล็กลงเพราะว่าผู้ร่างรัฐธรรมนูญบอกว่าถ้าเขตเลือกตั้งใหญ่ซื้อเสียงได้มันเกิดการทุจริตนะครับหนึ่งในปัจจัยสำคัญแรงจูงใจที่ทำให้คนออกมาเรียกร้องการปฏิรูปการเมืองคือระบบการเมืองมันล้มเหลวใช่ไหมมีการทุจริตการเลือกตั้งเพราะมีการทุจริตการเลือกตั้งใช่ไหมนักการเมืองทุจริตทำให้ระบบการพอการเข้าสู่วิถีการเข้าสู่อำนาจมันมีการใช้เงินมันไม่ได้มาโดยความสุจริตอ่าในในในมุมของผู้ร่างรัฐธรรมนูญ
อืม อืม ค่ะ
ก็ต้องก็ทำให้ในท้ายที่สุดเนี่ยระบบการเมืองมันก็ ล้มเหลวแล้วก็นำไปสู่การเป็นข้ออ้างของการแทรกแซงทางการเมืองโดยฝ่ายทหารอ่า
อืม
ผู้ร่างรัฐธรรมนูญก็บอกว่าถ้างี้เราต้องเปลี่ยนใหม่ระบบเลือกตั้งให้เล็กลงเพราะว่าจะได้ซื้อเสียงก็ได้ยากขึ้นอ่าเลยเป็นที่มาว่าเลยเป็นสสหนึ่งเขตหนึ่งคน นะครับซึ่งตอนนั้นมีสี่ร้อยคนนะครับแล้วก็สสบัญชีรายชื่อหมายความว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าต้องการทำให้คนที่อาจจะไม่ได้มีต้นทุนทางการเมืองที่สูงมากนักเนี่ยก็สามารถ
อืม
เข้ามาสู่การเมืองได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าการใช้บัญชีรายชื่อเนี่ยคือการใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง
อ๋อ
การการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อหมายความว่า ในการเลือกตั้งครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะมีบัตรเลือกตั้งสองใบเหมือนกับที่เราเราจะเลือกในเดือนพฤษภาคมนี้แหละนะครับเลือกตั้งเขตสสเขตกับเลือกตั้งบัญชีรายชื่อนะครับบัญชีรายชื่อคือใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง นับทั้งประเทศนั่นหมายความว่าพรรคการเมืองที่จะลงแข่งขันในระบบการเลือกตั้งแบบนี้ ใช่ไหมไม่ใช่ใช้แต่คะแนนนิยมส่วนบุคคลในเขตพื้นที่เท่านั้นแต่ต้องขายความเป็นพรรคการเมืองขึ้นมาด้วยมันจึงเกิดสิ่งที่เรียกว่าการเมืองเชิงนโยบายขึ้นมาใช่ไหมพรรคการเมืองต้องต้องขายอะไรบางอย่างเพื่อจะหาเสียงกับคนทั้งประเทศไม่ใช่หาเสียงแต่แค่เขตเฉพาะเขตสมมติเขตพระนครที่เราคุยตรงนี้อ่านี่เป็นต้นนะครับก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้ เปลี่ยนทั้งในแง่ของตัวผู้เล่นนะครับคือพรรคการเมืองนักการเมืองก็ก็ต้องปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ในการลงแข่งขันรวมไปถึง มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทางการเมืองของของประชาชนด้วยนะครับว่าเอาเลือกคนเลือกพรรคใช่ไหมแต่ว่ารุ่นปี สี่สิบ ก็ใช้ได้แค่เก้าปีใช่ไหมมีการรัฐประหารปี สี่สิบเก้า นะครับต่อมามีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
อืม
รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีการแก้ไขระบบเลือกตั้งใหม่บอกว่ารัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ที่บอกว่าเขตเดียวคนเดียวบัญชีรายชื่อเนี่ยมันก็เป็นช่องทำให้มันก็มีการทุจริตอยู่ดีแหละกลับไปสู่เขตใหญ่เหมือนเดิมเถอะเออหนึ่งเขตสามคนนะครับจำนวนสี่ร้อยคนนะครับแล้วก็บัญชีรายชื่อทั้งประเทศเนี่ยมันใหญ่ไปแบ่งเป็นแปดกลุ่มจังหวัดอ่ากลุ่มละสิบคน นะครับก็มีการซอยเป็นแปดกลุ่มอ่านี่ก็ใช้ในการเลือกตั้งวันที่ยี่สิบสามธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับแต่ทีนี้นะครับในช่วงเวลา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยอย่างที่เราทราบกันว่ามันเกิดความขัดแย้งทางการเมืองอยู่อยู่มากนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีการเลือกตั้งครั้งใหม่ ก่อนหน้าการเลือกตั้งครั้งนี้มีการแก้ไข รัฐธรรมนูญนะครับ ในเรื่องของระบบการเลือกตั้งโดยกลับไปใช้เหมือนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เหมือนเดิมนะครับคือเขตเดียวคนเดียวแต่ว่ามีจำนวนสสเขตสามร้อยเจ็ดสิบห้าคนกับบัญชีรายชื่อนะครับจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนแต่ความต่างอยู่ที่ว่ารัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยคำนวณบัญชีรายชื่อต้องพรรคการเมืองจะต้องได้คะแนนอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้รับการคัดคิดคะแนนเป็นสสบัญชีรายชื่อได้ถามว่ามีวัตถุประสงค์อะไรคือต้องการให้พรรคการเมืองเข้าสู่สภาไม่ต้องเยอะมากเพราะการมีพรรคเยอะเนี่ยเกิดการต่อรองเยอะระบบการเมืองมันก็ใช่ไหมครับต่อรองกันไปต่อมามันก็ไม่ฟังก์ชันอ่าแต่แต่ <coughs> ปีห้าสี่เนี่ยตัดเรื่อง ห้าเปอร์เซ็นต์ ออกไปนะครับซึ่งที่ผมจะบอกคือ ระบบการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย ก็คือระบบเดียวกับที่เรากำลังจะเลือกในเดือนพฤษภาคมนี้นี่แหละแบบเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าต่างแค่จำนวนสสนะครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็เกิดรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ใช่ไหมแล้วก็มีการเลือกตั้งมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ นะครับรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ก็ออกแบบระบบเลือกตั้งใหม่อีกแล้วนะครับไปใช้ระบบที่เรียกว่าจัดสรรปันส่วนผสมนะครับคือเราเอาแบบเยอรมันมาแต่ว่าเยอรมันแบบแบบบัตรเลือกตั้งใบเดียวนับทั้งเขตนับทั้ง บัญชีรายชื่อแล้วก็มีนะครับก็มีการคิดคำนวณแล้วก็มีพรรคการเมืองเข้ามาในสภาโอ้ยี่สิบกว่าพรรคเลยนะครับซึ่งเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับที่มีพรรคการเมืองเข้ามาในสภาได้มากขนาดนี้แต่ว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย มันจะกลับไปเหมือนอย่างที่ผมบอกในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ คือมีสสเขตหนึ่งเขตหนึ่งคนกับสสบัญชีรายชื่อนะครับ โดยที่ไม่มีการกำหนดเกณฑ์คะแนนขั้นต่ำนะ
อืม
ครับผม
มีลักษณะอย่างนี้แล้วอยากจะถามที่อธิบายมาอย่างยาวนานว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ แล้วทั้งหมดเนี่ยมันให้บทเรียนอะไรกับการเมืองไทย
บทเรียนที่สำคัญคือเรายังไม่มีกติกาเดียวกติกาเราเปลี่ยนบ่อยมาก <laughs> นะครับกติกาทั้งในแง่ของรัฐธรรมนูญเป็นกติกาใหญ่เออเราเปลี่ยนยังเปลี่ยนบ่อย
ใช่
และกติกาย่อยนะครับอย่างคือกติกาการเลือกตั้งเนี่ยโอ้ก็เปลี่ยนเอาแค่หลังเริ่มปีสี่สิบต้นมาแล้วก็เปลี่ยนตั้งกี่ครั้งครับสอง
ใช่
สาม สี่ครั้งเนี่ยโอ้โหมันก็มันก็แสดงให้เห็นว่ามันมันยังไม่เสถียร นะครับเลือกตั้งทีเปลี่ยนทีเนี่ยมันมันก็อาจจะอาจจะต้อง มีการทบทวนอีกทีว่าตกลงและกติกาแบบไหนที่ที่เราเราเราพึงปรารถนาแต่ในเมื่อกติกามันเป็นแบบนี้แล้วเราก็ต้องเล่นไปตามกติกานะครับนี่ก็ยังเป็นเป็นบทเรียนสำคัญที่ที่เราเห็นได้ว่าพอกติกามันยังไม่ไม่นิ่งเนี่ยมันก็ทำให้ มันยัง พัฒนาการทางการเมืองมันก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่พอสมควร
ก็จากที่อาจารย์ปุรวิชญ์นะคะได้บรรยายมาตั้งแต่ทศวรรษ สองพันห้าร้อย จนมาถึง Turning Point ที่สำคัญคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เราก็จะเห็นนะคะว่าระบบการเลือกตั้งของไทยเราเนี่ยนะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งมันก็สามารถพูดได้อีกทางหนึ่งก็คือว่ามันเป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่ถูกใช้ในเรื่องของการช่วงชิงอำนาจทางการเมืองว่าใครนะคะจะเป็นผู้เลือกตั้งใครจะเป็นผู้ออกเสียงแล้วใครจะได้คะแนนใช่ไหมคะพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจากแบบพัฒนาการเรื่องของการเลือกตั้งที่มันยาวนานขนาดนี้ก็อยากจะขอถามนะคะคำถามสุดท้ายคือก็คือว่าบทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้สำหรับการเมืองไทยนี้คือยังไงคะ
ครับ คือจริงๆมันมันสะท้อนเห็นจากพัฒนาการ เอาตั้งแต่เทปที่แล้วเลยก็ได้นะครับว่า กติกาในในการเมืองไทยเนี่ยมันยังไม่นิ่งใช่ไหมครับเรากำลังพูดถึงกติกาใหญ่ อย่างเช่นรัฐธรรมนูญเราก็มีการเปลี่ยนมาถึง ยี่สิบ ฉบับใช่ไหมแล้วเราพูดถึงกติกาย่อยในเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนมาเอาถ้าแค่นับภายหลังรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เป็นต้นมาเราก็เปลี่ยนไปตั้ง สี่ครั้งใช่ไหมครับมันก็สะท้อนให้เห็นว่า คือกติกามันมันจะเป็นสถาบันได้เนี่ยนะครับมันต้องมันต้องมีการถูกใช้อย่างต่อเนื่องนะใช่ไหม
อืม
พอมันไม่อยากไม่ถูกใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับมันก็ขาดความเป็นสถาบันเออมันก็ มันก็ยังและผมก็ยังคิดว่า หลังเลือกตั้งอ่ะมันมันก็คงมีกระแสพูดถึงกติกาอีกแหละว่าว่าทำอย่างไรที่จะทำให้กติกาเรามันเป็นที่ที่ยอมรับกัน ทุกฝ่ายนะครับแต่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับกติกาที่เรากำลังเดินเข้าไปสู่การเลือกตั้งในครั้งนี้มันก็ มันก็มันก็ถูกจัดวางไว้แล้วแหละว่าเลือกตั้งเขตสี่ร้อยคนสสเขตหนึ่งเขตหนึ่งคนสสบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยคนนะครับโดยใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งนะครับผู้เล่นก็คือพรรคการเมืองนักการเมืองก็ก็วางยุทธศาสตร์ที่จะเล่นตามกติกาแบบนี้แหละนะครับคุณปัทมาวดีก็เห็นตอนนี้ใช่ไหมพรรคการเมืองต่างแคมเปญว่าสองใบเลือกพรรคเราอย่างเงี้ย
อืมใช่
แต่ว่าภายใต้กติกาแบบนี้มันจะเกิดจะเกิด สิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งผมว่ามันไม่น้อยไม่รู้อาจารย์ปัทมาวดีเป็นหรือเปล่า
ยังไงคะ
แบบปันใจกันบัตรเลือกตั้งมีสองใบใบหนึ่งใบคนใบที่เลือกเขตก็ก็เลือกคนหนึ่งใบที่เลือกพรรคก็เลือกอีกพรรคหนึ่งแบบนี้เขาเรียกว่า
อืม
strategic voting หรือว่าการเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์ซึ่ง ความน่าสนใจของการเลือกตั้งในครั้งนี้แหละ เพราะว่ากติกาแบบเป็นแบบนี้มันให้บัตรเลือกตั้งเรามาสองใบ
ค่ะ
นะครับซึ่ง เดี๋ยวผลการเลือกตั้งออกมาจะเห็นเลยว่าคะแนนบัญชีรายชื่อก็จะเป็นก้อนหนึ่งคะแนนสสเขตก็จะเป็นอีกก้อนหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นในมิติของ กติกาที่มีผลต่อต่อผู้เล่นเองแล้วก็ตัวผู้มีสิทธิเลือกตั้งอย่างเราเองว่า ผู้เล่นเขาก็จะแคมเปญว่าต้องเลือกสองใบเพื่อให้พรรคเราใช่ไหมได้ได้คะแนนทั้งสสเขตสสบัญชีรายชื่อในขณะเดียวกันผู้มีสิทธิเลือกตั้งอย่างเรา voter ใช่ไหมครับมันก็เอ้าเราจะเลือก เลือกตัดใจไม่ถูกอะใช่ไหมเออบางคนอาจจะชอบสสคนผู้สมัครคนนี้แต่ไม่ชอบพรรคบางคนชอบพรรคแต่ไม่ชอบคนเนี่ยมันก็มันเลยจะเป็นอีกหนึ่งการเลือกตั้งที่จะทำให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ว่าเอ๊ะมันตกลงแล้วเนี่ยการเลือกตั้งไทยมันจะเป็นยังไงต่อการเลือกการเมืองไทยมันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ
ใช่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ซึ่งมันก็สะท้อน ได้ชัดเลยนะคะว่ากติกาเนี่ยก็สามารถส่งผลถึงพฤติกรรมทางการเมืองของผู้เลือกได้นะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะก็เวลาของเราก็ น้อยลงนะคะ จะหมดแล้วนะคะ ก็มีอะไรจะทิ้งท้ายไว้อีกไหมคะ
ก็จริงๆทิ้งท้ายไม่มีอะไรมากก็คือฝากทุกท่าน ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ <laughs> นะครับ
ได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ปุรวิชญ์เป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณครับ
และสำหรับผู้ชมทางบ้านนะคะ ก็ฝากติดตาม รายการ KPI Election Talk เลือกตั้ง หกหก อนาคตประเทศไทย แล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ของสถาบันปกเกล้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ